คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
มันสิได้สิกินข้าวก็เลยหากิน
อืมอืม แม่นอยู่
จิ้มจุ่มจิ้มจอกบ่ อะไรอะ ดังไปตะมวนเนาะ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ เอี่ยวสี่
เก้า สักร้อย
เดี๋ยวสิบอก สี่ร้อย
สี่ร้อย
จ่ายมาเท่าละแผงก่อน
เอา สี่ร้อย
สี่ร้อยเอาไปคนละเครื่อง
เท่าไหร่
ไปคนละเครื่อง
จะไปนับเด้อ สิจ่าย
บ่นะข่อย
อันนั้นไปสักวันของเจ้า
ถือแต่ต่ำอย่างเดียว
ฮะ โอ้
บ่ถือนะ
เจ้าบ่ได้ลงบ่
บ่
บ่ได้ลงกับของข่อยสินะ
เอาละ
ลงสามต่ำ
เอาละสิตก
เจ้าบ่ได้ลงแม่นบ่ก็เป็นของ
บ่บ่
สองร้อย
ข่อยสินะ สองร้อยของเจ้าเอาไป รวมของข่อยวะเนี่ย
ตัวนี้สองร้อย
ของข่อยสี่ร้อยนี่
เอาไป
สี่ร้อย พันหก
อะไร นี่เห็น
ต้องฮอตเอี้ยวขึ้นบัดนี้
สี่
ถือตาเดียวนึงไซยังเขาเลยเม็ดเอี้ยวขึ้นเพ้ออยู่
ผมแต่ในเด็กเนาะ หัวเมาอยู่เมาแต่ว่า เอียง เอาเอา ไปเสียเปลี่ยนไป
เต็งพันหนึ่งเลยบ่
ก็ต้องมาเบิ่งเขาหนึ่งอ่ะหนูของมือเช้า
หืม
ขอยแยกนี่ดีกว่า
ยันตื่นเห็นงานตื่น
อืมอืม
ยักษ์สูงห้าร้อยเด้อ
เอาหนึ่งยังได้ก็ได้มือหนึ่งไปซื้อเอาก็ได้
อืม
เมื่อย เป็นอย่างแสดงเอาไป
จะได้เขา ได้
อืม เอาซ้ำนี่แหละ เบิ่งเด้อ
เปิด
อุ่นเขาจนกินแล้ว
สั่งมาไว้เด้อ
สี่สี่มาก่อนเด้อตัวหนึ่งเด้อ
มันมีสี่
สี่หาสี่สี่นั่นได้สองเม็ด
เสียหมด
ถือเพิ่นพร้อม
สี่ห้า
กินไปตัวนี้ ค่อยถือค่อยเสียสูงก็ค่อยได้ดอก
อืม
อันนี้พันหนึ่งอันนี้ก็พันหนึ่งสองพัน
เตย ไป
อันนี้อ่ะของเจ้าหาซี่ไป
อ่า
ค่อยแยกสูงเจ้าเต็งสูงห้าร้อยเอาไป
มาติ่งเม็ดแต่ว่า
ได้กำไรห้าร้อย
เอาเอาเอามาเอามาเอาให้เพิ่น พอดีใจจังหน่อย อ่ะ อะไร โอ้ยเอาไหม
อุ้ย ลงดีวะนี่
มันลงที่ติดจัง
อุ้ย
ลงไปที่
โอ้ใครนึกว่าจะมี
สร้างไปเจ้าของเลย
ดีนะเปิดดีนะ
กันเขาเลยจากนาวตรงนี้
ญาติเจ้าเจ้าหัวใจท่านแหละบ่กล้าเอา เพิ่นอยากมีซีเลยเพิ่นเลยพาเปิด พูดนะตัวนั้นบอด เออ
อ้าว
เพิ่นอยากมีซีเพิ่นพาเปิดแล้ว
เมื่อแข็งมันเดือดไร จากนอนนะ
อืม
เอา
อืมตานี่ ฉันว่าหากับสองแล้ววะ
ตรงนี้ตาดี
หาร้อยเลย พันหนึ่งเลยวะ
อีหยัง
เต็งพันหนึ่งเลยวะ
เต็งหาร้อยสิไปเอาหลายอะไร
อ่ะ
ได้บ่มันได้
หนึ่งสองสาม
ข้านละสองร้อย
เนี่ยโอ้
สองคนกับสี่ร้อยพันหนึ่งได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปไป โอ้ สี่ สี่มาเด้อ
สามเอียววะ
สามเนี่ย
เป็นไปได้ว่าสี่สามตัวพี่
สามเอียวใส่หาสองเลย หาสอง หาสอง หาต่ำ
เป็นแบบว่าสาม
นะ
เป่าสี่ก็เป่าสาม
โอ้
หกหา
อายุ
เกี่ยงเลยวัน
กินหนับเลย ไม่ไปกินดิ แม่กินไปเดียวดิ
เห็นหกกับหาแล้ว
อืม
ปากว่าได้แล้วลงต่ำ
เอา มึงเอาบาเดียมมันไปใส่ เอาเจ้า
เอาเลย
สิบ
หกเอียวเนี่ย หกเอียว ห้าเอียว สามเอียว เต็งต่ำ เอาดูขอเอียวมาก่อนนะ
มีหรอก
จะได้ลุ้น
ยันสี่หาไปสิตัวเก่า
ยาวๆ เอียวหกเอียวเอา เต็ม
เท่าไรนี่
หกเอาไปหาเอียวเฮ้ยอย่าจะไปจับถือตัวนะกินตัวนะ
โอ้เดียว เอาไปหาเลย
มา
เท่าไหร่ห้าร้อย
เดี๋ยว
พันหนึ่ง
นี่ของข่อยสี่ร้อย นี่ของเพิ่น
เอามา
อันเนี้ย
ไปมาเออ
อันนั้นจะเอาไปพันหนึ่งพอดีเดี๋ยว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 เนี่ยพันร้อยหนึ่งนี่เอา
อืม อืม
ข่อยก็ได้ได้แปดร้อย เดี๋ยวตัวนี้เด้อมันนะ สี่สองแปดแปดร้อยอันนี้
มา
จ่ายมาแปดร้อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไป
เดี๋ยวเจ้าเจ้าลงจากร้อยนั่นนี่
สอง
สองใบบ่ หนึ่งใบ สองใบไป
จะจะมาออกตึกตึกตึกเนาะ
ออกจั่งซี้เราคัน เจ้าบ่อั้นเนี่ยเต็มเครื่องนะฮะ
เอา
ดีแล้วเจ้าบ่อั้นถ้าตาข่อยเอ้าคือสิไปตั้งจั่งซั้น
ตาเอียงแล้วมันเดือดแล้วมันอย่างนอน
เออเอาบัด
ตั้งจะได้กะตีบันเมียตั้ง แต่กระเดือดโอ้ยนี่ตีเนาะ
เป็นเรา เรามันแน่แน่ หกสูง
หกสูง ต่ำเอียว
สี่หก
สี่หก ยืดต่ำสอง
มั่นใจขนาด
ฮะ
บ่มีดอกตามบัตร
ลงทุนร้อยเดียวพอ ตามนั้นล่ะ
เรื่องกระจายเขา <laughs> ลงหน่วยหนึ่ง
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ กระซ้างข่อย เฮ้ยสองเอี้ยวอันนี้ข่อยลงนี่
สี่
ตั้ง เออ
สี่มันสิมาแต่ก่อนอันดับเด็ก สี่ก่อน
ดูขาหกพวกขาสี่
โอ้
โอ้ยสี่สาม
หกสูง
หกสูงเนาะ
บอกแล้ว กระจายเขา บอกแล้วไม่ฟัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า พันห้า
ฟังได้สินั่งน้องงาม
โอ้โห โอ้โห
โอ้คนลงแม่นนะ
นั่นน่ะอยากบอกมันอยู่ บอกมันอยู่ได้ว่า สี่สี่ก็คือลงมันก็ขึ้นสูงหมดแหละจี อ่ะ เด้อ
จะเขย่ามาทางหนานคือออกไปทางหลังเลยวะ
ไม่เขาดึงมา ภาษาวิธีแบบว่า
ตานี้ตานี้ลงลงจังสีได้บ่นี่ตานี้ลงสีได้บ่ เจ้า
บ่บ่
บ่ได้บ่
ผิดกฎแนว บ่ได้กินเงินจัก
<laughs> บ่ได้ก็บ่ลง
บ่ได้กินเงินจักเทื่อเลยแนวนี้
เอาข่อยลงทางพี่ซะนะเอา เออลงไหวเดียวพอ แค่นั้นแหละรู้เรื่อง
เอาไปเลยเรื่อง ปวดหนัก
มา
เท่าไหร่
กินแต่ตัวนี้เลยนี่กินไปเนี่ย เฮ้ย
เท่าไหร่
เดี๋ยว
ถูก
น่าเอาที่ละ
อ้าวไป
สองร้อย
สองร้อยตัวนี้ได้มา
อันนี้ ห้าหกเจ็ดพันสี่
หนึ่งสองสาม สี่เอาไป
อืม นะ
เอียง
เดี๋ยวขนาดจะเอาไปบ่ได้ของเจ้า
อืม
เอาไปได้แค่พัน
ดูดู
โอ้ยงัดหนาดังจริงดิงเลย ว่าต้องคิดมากเลย
มันหมดแล้วแม่นกเขาขัน
โอ้ย คอยมักต่ำเพิ่นคือมักสูงเนาะบัดนี้ ฮะ
ใช่จะได้เนาะ
สามเอียวเลย เหยียบจังๆซ้ำนี่ล่ะ โอเคเนาะ
อืม
เอียวห้าสี่เอียวอ๋อ แกจะตามเอียวข่อยมา นอกนั้นกินเบิด พันหนึ่ง
ไป
เออ ใจมาดีๆ <laughs> อย่าเสียเลยเฮ็ดว่าดี
อย่าว่าเอี่ยวว่ามูนี้ไปทางไหนเป็นบ้าสิ เนาะ เดี๋ยวมันมีเอี่ยว อืม เอา ดูดูดู
อืม เต็งเดี๋ยว เต็งนี่จากสองพันได้บ่
บ่ได้แต่ก็พันหนึ่ง
เต็งสี่
เขาใส่พันหนึ่ง
<laughs> ฮะ
พันเดียวนะติงยังไง
พันเดียว เอาหา พันหนึ่งเด้อ
เออ
โอเคเด้อ
เออ
กันบอกอันกันเดี๋ยว ต้องบอกก็ได้เดี๋ยว นี่เด้อ
เออ โอเค
เอามาเต็งอะไรแล้วเออ
เปิด
เดี๋ยว สี่ได้ปะ
อืม
ลงสี่หกกับสี่ต่ำได้บ่ มีได้บ่
ลงหัว
เออลงโดดโอเครู้เรื่อง <laughs> เอาเปิด เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำไหน โอ้ตายข่อยเสียเงินพันก่อน
เบะ เออมีสิยามได้จ้ะ มาหามสบายดีแล้ว
ว้า
สนุกตัวท้องพัดนะ มันโตจ้ะ
หายเบิดเลย
เป็นหยาม เป็นหยามเอาต่ำ เอา เอา ดูดู อ่อน ปัจจุบันยังกำลังมันเฮ็ดหยังมาปวดกูปวดหัวเลยเด้
ยังเอาไว้เนาะ
โอ้ย
หนีเลย <laughs> ง่ายง่ายเดี๋ยวเอาขึ้นเสียไปละ
โอ้นี่จะไปหนาดิ
สองเดียวโหลดยักขึ้นวะ
อ๋อ
บ่อยากบ่เป็นมันนะ
บ่ยักเนาะเปิดเนาะ
ตัวหกตัวสี่ยังอยู่ก็ยังแดนนี่
โอ้สี่สี่สาม
สี่สี่สาม
สิบเอ็ด
เห็นบ่
เขายักตัวได้ให้ไปตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อืม
บ่ถือ
อืม
อืม